สุขสำบายดี สำบายดีเอฟซีทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมช่องป้าเม้า สำบายดียามบ่ายๆ ตอนนี้สิพาไปเบิ่งไปชมผลงานทีมงาน ทีมงานป้าลิน น้องคำปิว น่าน ฟ้าวแต่อวย โอ้ย ให้ป้าลุงเบิ่งหน้าคักๆ หน่อยกว่า หน้ามนๆ หน้าขี้ดื้อน่ะ แล่นเล่นฮอบบ้านฮอบเมือง โอ้ย สะออนข้าวเด้ มื้อนี้พ่อเลิศว่า แล้วเว็นขึ้นเว็นว่าซั่น
ยังนา 11 ไฮ่
ยังนา 11 ไฮ่ ผู้เก่งอีหลีเนาะ สิไวกว่าดำนาเด้นี่
โอ้ย ก็ไวมันหุบได้
แม่น กำลังย่าง ย่างสิไปเกี่ยวข้าวก็ชมวิวไปนำ คลิปนี้ฝากให้พี่น้องผู้อยู่ต่างประเทศเด้อ ไปหาเงินหาคำหรือว่าไปอยู่พุ้นเนาะ คิดฮอดบ้าน ชมคลิปวิดีโอป้าเม้าพี่น้อง คลิป อุ้ย น้ำไปเฮ้ยนี่ เออ ฉันบอกเขาได้ว่าของจุมเฮาหิวไปนะแม่ พ่อจ้ะ <laughs> ป้าเม้านี่มาเก็บภาพให้เบิ่งซื่อๆ เด้พี่น้อง เก็บภาพแล้ว แล้วก็สิเข้าเมือ เข้าเมือหยิบผ้า เก็บภาพแล้ว
เออ เยี่ยม
สาวจอย
ยังอยู่จอก
สาวจอยลงก่อนบ่ แม่นอยู่สาวจอยนะ เอ้า ยังตามหลัง <laughs> โอ้ย คิดว่าเพิ่นลงก่อน
สาวสีนานวลได้ไปก่อน
โอ้ กับช้างน้อยบ่ คือเข้าคู่กันคักแท้เนาะ โอ้ โอ้ย ลูกเหยียบฮวงข้าวลูก ไปย่างสิ เขาเจ้าวางคุ้มกัน โอ้ย ลูกหลานนักเยี่ยมเที่ยวมื้ออื่นเขาสิเหยียบแล้วเนาะ
เด้อ เหยียบฮวงข้าวเด้อ มันเหยียบเบิดแล้วนะ
เหยียบฮวงข้าวลงพี่
ลงหลุมเดียว
ทุ่งสีทองก็จะกลายเป็นทุ่งสีขาวเด้อบัดนี้ ขาวตอเฟือง แม่น ทุ่งสีทองหมากข้าวสุกเหลืองอร่าม ต่อไปก็จะเป็นทุ่งสีขาว ขาวตอเฟืองค่ะย่า อันนี้หาบหมากหาบฮวงบ่เฒ่าซ้ำนี่ บ่อยากปานใดเลยเนาะเฒ่า แม่น นาไผตัวนี้
นาเนี่ยนี่
โอ้ บ่พุยบ่ถึงเลย พุ่นบ่ถึงเลย นี่นาพ่อเลิดใกล้จะสำเร็จ ยัง 11 หล่องน้อยๆ บ่
แม่น เอามานำเด้อน้ำเด้อ มาพี้เด้อ ลูกมาพี้เด้อ
โอ้ ไวเนาะ สองสาวนี่
กำลังเลือกห้อง เดี๋ยวฟ้องผมก็ยังบ่ได้ตั้งตลาด
เออ จักมันสิไปหรือบ่ น้องปีนะ มันสิเกี่ยวข้าวมันบ่จัก น้องปียะพร
เอาไปได้จ้า แล้วหาลูก
หาผู้ซอยเนาะ
ไว้เด้อเฮ้ย หาผู้ซอย
โพดลงบุกแหละ โอ้ โอ้ บ่ปานใดเนาะแถวนี่
บ่แล้ว
เว้ย เอาอีกสะสอบหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง บ่แม่นพี่นางคือเก่า
สบายดี
สบายดีพี่นางว่าซั่น
มื้ออื่นไปไสเฮ้ย มื้ออื่นโต
ก็เริ่มลงเกี่ยว
ยังบ่ฮู้
มื้ออื่นว่างบ่สองสาวนี่ หึ
ว่างบ่เจ๊
เจ๊หน้าขาวนี่ว่างอยู่บ่มื้ออื่น
มีทางไหนไปอยู่ชั้นนี่พวกนี้ พวกซอกินเกลี้ยง
<laughs> แม่นบ่กินเกลี้ยง
หาเงินซื้อครีมทาหน้า
<laughs> หาเงินซื้อครีมทาหน้า
คันมื้อใดเงินเบิดไปหน้าดำวะ
<laughs> บ่
จ่อยพาเห็ด
เจ๊จอย จอย อยู่ทางไหนหรือ ป้า อัดอีโมงนะได้เฮ้ย อัดอีโมงอย่างดีได้
พวกหน้าเพิ่นดำบ่มาอัด
วัดแหละในมือได้มันก็ดำอยู่แล้ว
<laughs> ปลาลิน อยากได้ ป้าดำว่าอยากได้อัน บอกให้ป้าลินเด้อไปซอยป้าลิน
นะคนหลวงหลายผู้บ่าวยังไปถามเธอผู้ใด
ป้าลินมาถืกจองคิวอีกละ ดังสำหมอลำยังก็เฮ้ยเฒ่า หมอลำยังก็ โตหั่นแหละ ดังสำหมอลำอีหยังคนจองเลยเลยโตน่ะ
หมอลำบ่าวเบล
หมอลำอีหยังคนจองคิวเลยเลย หว่างดำนาก็จนบ่ว่าง
คือดังแท้เลย
ไม่ก็ดังแล้ววะ อันนี้อยากให้ไปซอยเพราะว่า ติดงานอีกแหละ
นี่จะเจ็บหัวเลย
<laughs>
เต็งก็เจ็บคือกันแหละเต็งมันแดด
เด้มันบดเลยเด้สร้าง
มันแรงก็กินยาแล้วก็หายกินยาแล้วก็เศร้าแล้วก็เศร้าแล้ว
สู้ต่อ
มันบดให้เลยเด้นี่
เอาเว้านกกระเทศเอาแดดมึงไป
คันบ่สู้ต่อเขาบ่มีเงินซื้อครีมทาหน้า
นี่แหละจนตกใจว่าเจนวลเจ๊จอยบ่เขาประกาศว่าซั่นมันได้มีคนตายพ่อแม่พี่น้องว่าซั่นแม่ตายว่ะ
อื้อหือ ฟังบ่ทันขาก
เตบาน
เขาเทบ้านมาว่าพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> โหกระดา
โอ้ยมันมีคนตายเธอก็
อืม
โทรฮอดแจกโดนแล้ว
จะแม่นว่ะ
เขากระโทรบอกเลยเนาะ
พ่อก็ฮอดแหละ
นานนานนานแว่ไปหาผู้บ่าวอีกแล้วหิบผ้าวเล่งซะนา เล่งมือตี้เผื่อได้ไปเบิ่งยามมื้อแลง
เล่งมือให้นวลเฮาก็ไปเบิ่งแม่ผู้บ่าวน้อยเฮ้ย
สาวจอยวะ อยากไปเบิ่งผู้บ่าวนักเรียน
ลงหักผู้บ่าวน้อยบ่
เตะบาน
ป้าโตเกี่ยวเขาไม่เหลือเขาไปแหวนผู้บ่าว
ก็ลงหักตัวแล้วผู้บ่าวก็ บ่าวที่นี่ ซ้อมอยู่แต่ว่านนี่ มืออื่นสิแข่งขันนะวะ
<laughs>
ก็บ่าวที่แล้วมาแข่งนะ
บ่
ที่ร้านไม่มีนะ
นั่นก็สิบ่ได้ไปแล้วกันเบาที่ มันน้อยแห้งนี่แหละเบาที่
ที่ละวัดนั่นเด้
บ้านนี้ผู้แม่เพิ่นว่าโอ้ยลูกกูจะมาแข่งใหญ่คาทึ่งแท้ว่าซั่น ซ้ำไม่จี้แก้วว่าซั่น จักว่านี่นะว่าบ่คืดหมอ
เพิ่นว่า
เพิ่นว่าแม่เพิ่นว่าบ่คืด
เออ มักหมูแท้ๆได้ฮะ ตื่นเช้ามานี่ไปอ้วนหมูไปโรงเรียน
เจ้าพ่อจะขึ้นน้อย
ผู้ไปคุ้มเฮา
เป็นหยัง
เออไปหมอเอ็มบ่มีรถ
ไปชวนเอา
อลีติ
หมู่ขี่นำ
ตั้งแต่เขาโรงเรียนสีสว่างก็ไปชวนเอาย่างไป
แม่น เพิ่งบ่แพ้หมู่หมอน่ะ
เพื่อตั้งหมักหมูหมักหมูเนาะบักหำอ่ะ
ใครอยู่ ก็บ่แพ้หมู่ได้
กินแล้วบ่เห็นบ่
แบบบ่สู้เนาะ
บ่แพ้บ่เว้าหมู่บ่ให้หมู่เสียใจ
อืม
คันผู้ใดเฮ็ดแฮงนี่ไปเว้าอันนั้นก็หมอบ่ เอาเฮ็ดหมู่โลดนะ
อืม
หมอบ่มัก ใส่อารมณ์
ผลมาแหละ โอ้ได้เวียกแน่นอนหลานสาวสองคนนะ คนพ่ายของอีก ได้จักโตแหละเนาะตากะแตน่าใช้พวกน่ะพอคือบ่ยังบ่เห็นอยู่ โอ้ ปีญพรนี่พี่แห้งบ่เนาะ บัดดำหน้าผัดไว้อยู่ได้เกี่ยวเขาเป็นอะไรเด็กๆอยู่นี่ ดำหน้าผัดได้เรื่องอยู่จึกจักจึกจัก มาเกี่ยวโซ่ให้ป้าเบิ่งดูประจำหน้าคือไว้อยู่ เกี่ยวข่าวไว้อยู่บ่
กลางเว้นนี่แหละบ่ทันได้ประกาศ
ป้าเห็นเกี่ยวป้าเห็นดำหน้าน่ะคือไว้
ไปซุ่มแล้วว่านนี่ บ้านเฮาคือกันแหละแผ่ต้นสมัคคี
อยู่ไส
ไปคารวะธาตุขอทานนี่แหละ เอาไม้12คำ
บุญคารวะธาตุ
วันที่26
โอ้ยอยากเบิ่งเตะบ้านกับผ้ามาเกี่ยวไว้ไว้
พี่เบิ่งสาวเตบานก่อนบ่เกี่ยวดอก
โอ้ย
ตะลงอยู่บ่เกี่ยวคือเก่า
บ่ลงก็ไปเบิ่งเตะบ้านทำเลย
ขึงมือวะ
บ่นะ
ก็บ่ได้นะ
บ่ให้พ่อกีบ <laughs> น่านไปแต่แม่พ่อใหญ่บ่ให้พ่อกีบ
บ่ให้ก็เอาคือเก่า
ซื้อกระแลมให้กินเลยเด้เพิ่นว่า
เนาะกระแลมหาพัน
เอาเช้าไปผ้าตำนั่น
เห็นอยู่ดอกเจ้าเขาบ่ห้ามเขาเดียวก็แล้ว แล้วเว้นก็กิน
นะเจอสาวเตบานบ่เห็นนะ
คลิปนี้ป้าเม้าพาชมเนาะพาชมผลงานมา พาเบิงพาชมเกี่ยวข้าว FC บางทานเพิ่นว่า บางทานบางคนเนาะเพิ่นเม่นมา อัน อยากเบิ่งต้นเกี่ยวข้าวเพิ่นว่า เกี่ยวโชว์หน่อยสิคำปิว เกี่ยวโชว์ให้ป้าลุงเบิ่งดูไว้ปันใด คำปิวกับน้องพรเอาเบิ่งดูไผไว้ก่อนกัน
เฮาเลยสุดก่อน เอาไง
เอาแข่งกับสาวจอยเบิ่งดู
บ่กล้าแข่งแล้วก็ไวกว่า
มาไว้บ่ คำปิวกับเกี่ยวข้าวเก่ง เพิ่นเม่นมาว่า ถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่ตอนเกี่ยวข้าวเพิ่นว่า พาเบิ่งพาชมนะเด้อพี่น้องเด้อแดดกะแดดแดดแดดบักหุ่นหอดอย่างเดียวนี่น้องคำปิวกับหมวกกุบกับบ่ใส่ ป้าเม้าจะพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆ ไป ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขเนาะในการเข้าเบิ่งเข้าชมคลิป ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุขเด้อ ขอให้ร่ำให้รวย สุขสมหวังทุกประการเด้อเนาะ ทั้ง FC ผู้ที่เข้าเบิ่งเข้าชม และก็ท่านผู้ใหญ่ใจบุญที่ซอยเหลือตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โชคดี บ๊ายบาย